สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เอมมี่ มรกต อวดรถหรูป้ายแดง สามีซื้อไว้รับส่งลูกชายไปโรงเรียน หากเอ่ยถึงดาราสาวที่มีสามีสายเปย์ ชื่อของเอมมี่ มรกตก็คงต้องเป็นเบอร์แรกๆเลยก็ว่าได้ เพราะจะเห็นได้จากสามีสุดที่รัก เจมส์ จิรายุส แสงทวีป เปย์หนักเปย์แน่นในทุกวาระและทุกเทศกาล จนหลายคนเห็นแล้วก็ต้องอิจฉา ซึ่งล่าสุดนั้นทางด้านเอมมี่ มรกตนั้นก็ได้โพสต์ภาพคู่กับรถสีขาวป้ายแดง ซึ่งสามีเป็นคนควักเงินซื้อให้ใหม่อีกคันหนึ่ง เอาไว้รับส่งน้องสายน้ำลูกชายสุดที่รักไปโรงเรียน โดยเธอนั้นได้เขียนแคปชั่นขอบคุณสามีโดยระบุว่า รถโรงเรียนคันใหม่ของสายน้ำ แฮชแท็ก Daddy ซื้อให้ ขอบคุณครับคุณพ่อ ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ